กราบขอบพระคุณท่านพี่ใหญ่ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรโรจน์ กราบขอบพระคุณแม่ชีต้อวัดชัยค่ะดิฉันนางดาราเฉลิมผจง รหัสพระอริยะ หกหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ วิธีการฝึกการปฏิบัติตอนเช้าตอนกลางคืนก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิโดยการจับภาพพระ ภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำในโทรศัพท์ใช้คำภาวนาพุทโธเวลาทำสมาธิบางคืนก็เผลอหลับโทรศัพท์จะหลุดมือแรกๆยังจับภาพพระไม่ได้ ต่อมาได้ส่งการบ้านให้แม่ชีแม่ชีแนะนำว่า เวลาจับภาพพระให้นึกถึงหลวงพ่อเหมือนเวลาที่เรานึกถึงพ่อแม่หรือนึกถึงลูก คุณครูประสิทธิ์แนะนำเพิ่มเติมว่าการจับภาพพระ ไม่ได้หมายถึงการใช้มือจับโทรศัพท์แต่หมายถึงให้พระท่านอยู่ในจิตในใจตลอดเวลาหลังจากได้ไปทำบุญที่วัดท่าซุงวันนั้นคุณครูประสิทธิ์ได้มอบภาพใหญ่ ภาพใหญ่ๆสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์พระปฐมและภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ต่อมาเวลาทำสมาธิจึงใช้ภาพ ภาพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์พระปฐมค่ะ การทำสมาธิเริ่มแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆสวดมนต์ไหว้พระ ถวายน้ำถวายอาหารถวายบุญแผ่เมตตาบ่อยขึ้นเวลาอยู่นิ่งๆคำภาวนานมพุทธะจะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เกิดการเปลี่ยนแปลงเจอวิบากกรรม รถเสียเข้าอู่ซ่อมขับรถแทรกเตอร์ตัดหญ้า ก้อนหินกระเด็นถูกกระจกหน้าต่างแตกเกิดเป็นผดผื่นคันตามหลังตามไหล่เวลาออกแดดหรือเวลาเหงื่อออกและเวลาอาบน้ำจะทั้งแสบทั้งคันทรมานมากเลยค่ะ ไลน์หาแม่ชี บอกท่านว่าหนูจิตตกมากหนูอ่อนแอมาก และได้ข้อคิดจากการประชุมว่า ให้คุยกับหลวงพ่อบ่อยๆพูดกับหลวงพ่อบ่อยๆเหมือนท่านเป็นพ่อเราขอเมตตาขอบารมีจากท่านบ่อยๆค่ะ บางวัน จิตตกมากๆก็จะไปนั่งร้องไห้หน้ารูปของท่าน และบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าขาหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่แล้วค่ะหนูขอไปอยู่พระนิพพานด้วยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อช่วยเมตตาหนูสงเคราะห์หนูด้วยเถอะค่ะหนูอยากหายไปเฉยๆเจ้าค่ะ ช่วงที่รถเสียทะเลาะกับลูกสาวจึงเก็บความน้อยใจไว้ คิดว่าตัวเองหมดศักดิ์ศรีหมดความภูมิใจไม่มีประโยชน์ต่อลูกเลยรู้สึกไม่ยินดียินร้ายกับใครคิดว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ได้คิดอยากจะฆ่าตัวตายนะคะ ต่อมาได้ไปร่วมงานบวชนาคที่วัด นาคหมู่จำนวนสิบเอ็ดนาคและได้เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยใจคอก็ฟูขึ้นมานิดหน่อยค่ะ เวลาแห่นาคเห็นเขาวนรอบโบสถ์ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ก็เกิดความรู้สึกว่า ทำไมมัวแต่ร้องรำทำเพลง จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ น่าเวทนายิ่งนัก จิตใจอ่อนแอมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาสวดมนต์ขอขมาพ่อแม่ก็ร้องไห้นึกถึงเรื่องที่เคยไม่ เคยทำไม่ดีกับพ่อแม่ไว้สำนึกผิดขอโทษพ่อแม่ ขออโหสิกรรมให้ท่านยกโทษให้ เวลาอาบน้ำหรือเวลาทำอะไรถ้านึกถึงหลวงพ่อขึ้นมาทีไรก็ตาม จะบ่อน้ำตาตื้นขึ้นมาง่ายๆ ไลน์หาแม่ชีแม่ชีท่านบอกว่าถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องไห้เต็มที่นะลูก การแบบนี้เป็นทุกคน เป็นอารมณ์ของคนที่กำลังจะยกระดับจิตใจขึ้นเป็นพระโสดาบัน แม่ชีบอกว่าให้รักษาอารมณ์นี้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ แม่ชีจะส่งเข้าห้องทดสอบ แม่ชีเป็นกำลังใจให้นะลูก ไปทำธุระที่สปก.กำแพงเพชรตอนทานข้าวตอนกลางวันมีหมาดำตัวหนึ่งมานั่งอยู่ใกล้ๆ ด้วยความเมตตาสงสารแบ่งอาหาร แบ่งขนมให้กลับมาถึงบ้านตอนสามทุ่มก็ไปอ่านไลน์แม่ชีบอกว่าให้ไปกดเข้ากลุ่มเพราะแม่ชีได้ส่งเข้าห้องทดสอบจิตแล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังจิตยังตกเหมือนทุกวัน ทำอะไรก็อยากร้องไห้ฟังคลิปหลวงพ่อไปสองคลิปรู้สึกอยากถวายบุญแผ่เมตตาทำตามคลิปในโทรศัพท์ เสร็จแล้วเปิดอ่านไลน์ตอนบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามได้รับประกาศยกระดับเป็นพระโสดาบัน ทีนี้เลยร้องไห้หนักมากเลยค่ะ หลังจากได้รับประกาศแล้ว วันต่อมาใจคอรู้สึกดีขึ้น แต่บางอารมณ์ก็ยังอยากร้องไห้อยู่ มีความรู้สึก ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีปัญญาในการทำงานประจำวัน มีระบบระเบียบ มีแรงมีกำลังใจอยากลุกขึ้นทำงานหลังจากหมดอะไรตายชี หลังจากหมดอะไรตายอยากในชีวิตค่ะ